โอเค ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Call of Duty Advanced Warfare เย่หลังจากที่ห่างหายไปนานก็คือไปนั่งทำเพลงอยู่ ไปนั่งทำเพลงส่งอยู่ <laughs> โอ้พระเจ้า แล้วก็ซื้อ
Atlas is trying to take control of the carrier's weapon systems.
เปลี่ยน ไมค์จะได้ไม่ช็อต แอตลาสพยายามที่
We can get jammers on those rail guns and buy our technicians some time.
จะเข้าควบคุม อาวุธ
Got enemy troops all over the carrier.
เรือ แบกอาวุธ
They're gonna try and take the ship's bridge.
แล้วไงอ่ะ
Let's move.
มันพยายามจะยึดสะพาน เอาเรือ
We won't let them get away with this.
ยึดสะพาน ไป
Contact by the jet!
ศัตรู
Get to the railgun and plant the jammer!
เอาไปแดกก่อน นั่นแหละสวย ไม่เจ็บวะ เท็ดปะ ไอ้หนาไอ้เหี้ยนี่หนาไอ้นี่มันหนาไอ้นี่มันหนา ทำไมมีแต่ตัวใส่ชุดหนาๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาไปกิน เฮ้ยแค่ล้มโอ้ไม่ตาย อีกปืนหนึ่งปืนละ เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าตัวเอง อ้าว เพื่อนเหรอนะอ้าวโทษโทษ โอ้มา เอาใหม่
Get to the railgun and plant the jammer!
ยิงไม่เช็คเลย ช็อตนี้คือยิงไม่มีการเช็คนั้น เฮ้ยมึงใครเนี่ยเดี๋ยว ตายไปเออ วิจ่าทุ่มเลย MP5 เฮ้ยน่าจะ นี่ซีดี ไม่ต้องปาระเบิดไอ้นี่ด้วย จะได้ไม่ต้องปาไอ้เทรดกันเนี่ย เฮ้ยบอ27บอ21นี่บอ27เอนชาร์นี่ปืนคู่กายมาแล้ว วะ ว่ายล่วง โทษโทษ อีกสัก10 นาฬิกา ไปแปด jammer แป๊บนึง ขอเช็คก่อน ขึ้น เว้ย EMP EMP EMP
Mitchell! Plant the jammer!
No มึงเห็นป้าอะไรบินอยู่เนี่ยฮะ แค่แปะยังใน jammer เนี่ย แปะ jammer โอเค jammer อันแรกคลิปสวย
Jammer is set. One more to go. Two warbirds coming from the west.
Pilot's chopper's inbound. Tangos are fast zipping in. That warbird has a bead on you. Take cover.
เฮ้ยยังไม่โดน ขึ้นไปเล่นคีเดียนแล้วนะ อันนี้เห็นนะ เฮ้ยผิดอัน ไม่ใช่ระเบิด ตายซะตายซะสวย เดี๋ยวผมว่ากะว่าจะรีบเคลียร์เกม ครับเพราะว่ามันมีหลายโปรเจกต์เลยที่จะทำก่อนเปิดเทอม เปิดเทอมอาทิตย์หน้าแล้วด้วยคือ ตายตายตายไปซะ ยิงฉลองเปิดเทอมนี่เลย
Come on, Mitchell! Plant it!
เร็วมิเชล นึง ไปไวไม่ได้ครับ ใครเนี่ย นี่อยากโดนกูช้อนแกงเหรอได้เลย แตกไป อ้าวคนละคนนี่ คนละทีม วัดที่หลง
Get to the railgun and plant the jammer.
ไปที่เดียวกันแปด jammer แป๊บนึง โอเค jammer อันที่สอง เซตเรียบร้อย
That should slow them down.
Railguns are secured.
น่าจะช่วยยื้อได้
We're heading to the bridge.
เรียกกันถูกอันนี้ละอะไรวะ
More fast zippers!
They're all over the goddamn place!
Sentinel 01, the carrier's weapon systems are coming back online.
Copy that.
Let's go, let's go!
ไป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 โอ้ยไม่ได้อ่านโทษที โทษที โทษที อะไรกัน โอเค ตายละ ปาจี อ้าว ไอโคโรนา
Over here!
อ้าว ทำอะไรอ่ะจ่าขึ้นไปหมดแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไง
Kill your boosters.
ปิด booster ซะ
Breaking their neck.
ยังไม่อยากเห็นใครคอหักตายตอนนี้ จ่าโหดมาก กีเดียน ปืน กระสุนปืน มีปืนไหมหมดละ ปืนอะไรเมื่อกี้ อ้าว ปืนหาย รีโฮก ไม่เอาไม่หนุก
We need to get to the bridge.
อ่ะนี่ไง แต่ต้องไปที่สะพาน บริดจ์นี่มันเหมือน โอ้โห เอามาต่อยล็อก เปิด โดยดี ไปก่อนใช่ไหมโอเค ไปก่อนก็ได้วะ เฮ้ย โอ้โห
Son of a bitch.
ไอ้สารเลว ไอ้สารยำสลัดผัก
Switch to night vision.
ไฟโดนตัด ปรับไปที่ night vision
Contact! Clear 'em out.
ศัตรูเคลียร์ โอ้โห ตาบอด ตาบอด เฮ้ย อ้าว ล้วง เอา อันแน่ อันแน่ พยายามจะล้วงเหรอ สวย Man down ใช่ man down แล้วมึงก็จะ down เป็นตัวต่อไป ไหนอะ ไม่เห็น อ๋อนี่ไง หมดละ
This way.
ทางนี้ ไหน ที่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ Night Vision เนี่ย ทางนี้
Atlas has taken the bridge.
แอตลาสพยายาม ยึดสะพานไปแล้ว
Biplane security is being compromised. They bypassed our jammers.
Compromise
We have to break through to the other side of the hangar deck.
Jammer ที่แปะไปเมื่อกี้ก็ไร้ความหมายแล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าไปควบคุมสะพานได้แล้ว
Fast zip at our 12.
ตายนะตายตายคาฮอไปแล้วไม่ต้องโดดมา อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปืนปืนปืนยิงตัดปืนยิงตัดปืนไม่ได้
AST!
AST ไหนวะ ไหน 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 AST โอ้โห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 เย้ย AT มันอยู่นี่เลย ตายตายตายเย้ยเอาไปอีกลูก ตายไหมตายไหมตายดีมาก อะไรหรออะไรหรอ อะไรอะไรฮะ นี่โดนช้อนไปดี สวยหมด เหมือนเขารู้อ่ะเหมือนรู้ว่ากระสุนมันจะไม่พอ
Through the door.
ประตูนี้ อันนี้ก็แปลไม่ได้แปลตรงตัวนะแปลแบบรวบๆให้
Those cargo ships are tearing up the fleet. We just lost another boat.
We're almost at the bridge.
เราเสียเรือไปอีกแล้วมั้ง หุ้ย เรียบร้อยลงไปคอหักตาย ขึ้นบันไดไป บันไดไหนวะ หาไม่เจอบันไดไหนอ่ะโอเค บันไดนี้ใช่ไหม ไปโดนตัด กลับไปเป็น Night Vision แมวแมว อยากได้แล้ว Night Vision กูอยากได้ Threat Grenade แบบเยอะๆ ติดตู้ บน สองโอ้ยเจ็บ ไอ้ก่อนนะไอ้ก่อนนะเอาไอ้ก่อนนะก่อน นี่ยิงหัวยิงหัวเพื่อนกูยิงเยอะแยะไม่ยิง รอดรอดเป็นตัวรอด วินอกขอโทษ
Requesting authorization to engage Arclight.
คิงพิน
Security code Alpha Zulu Tango 997.
Authorization granted, Sentinel-1.
.99
Put the hurt on 'em, soldier.
997 อะไรสักอย่าง
We can't afford to lose another ship.
Copy that.
รับทราบ ไป รีบไป ก่อนที่เราจะเสียเรือไปลำเอ้าน็อกนอนแมวน่ะ
Okay, linking in.
โอเค ลิง
I need you to target for me, Mitchell. Get on that terminal.
ผมต้องการเป้าหมายมิเชล
Target that cargo ship.
เป้าหมายคือ cargo ship
Hold steady on the cargo ship, Mitchell.
เรือสินค้าแป๊บนึง
Cargo ship is down.
cargo เรือ ขนส่งร่วง
Switching to the second ship.
ไปเรือลำที่สอง
Hold that target.
ตอนนี้เป้าหมาย เอาเรือก็แล้วกันวะ เดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวมันยิงปืนแตก เรือลำที่สอง
Down.
ร่วง
Sentinel 01. All enemy ships accounted for and destroyed.
Sentinel 201
Good work, team.
เรือศัตรู ถูกทำลายมาแล้ว
Copy that, Kingpin.
ทำดีมาก รับทราบคิงพิน
Fucking hell.
แม่งเอ้ย
There's no turning back from this.
หันหลังกลับไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
What happens next?
เอาไงต่อ
Next.
ต่อไปงั้นเหรอ
Irons just murdered thousands of innocent people on U.S.
ไอรอนฆ่า ผู้บริสุทธิ์เป็นพันใน
soil.
US
Next,
ต่อไป
we hunt them down
จะไปล่ามัน
and we bury them.
เลยไปเล่นแม่ง ไปเว้ย บักบักบักโอเคสำหรับวันนี้ก็ตัด part ก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ เย้